สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับคดีที่อยากเล่านะครับ ที่เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์แบบนี้ ในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าสภาพอากาศนี้โอ้โหเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆครับ แล้วก็เป็นไงพอเวลาฝนตกใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกเนี่ย ส่วนมากเราก็จะเป็นหวัดกัน แล้วการเป็นหวัดในช่วงนี้ต้องบอกว่ามันหลอนมากๆครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นหวัดหรือว่าเป็นโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าอัตราผู้ป่วยเนี่ยก็ยังค่อนข้างสูงอยู่แม้ว่าตอนนี้จะมีมาตรการต่างๆเนาะแบบพี่แอมเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็ให้กลับไปทำงานกันแล้ว ไม่แน่ใจเพื่อนๆนะครับที่ฟังรายการอยู่เนี่ยตอนนี้กลับไปทำงานหรือยัง ยังไงคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ส่วนตัวพี่แอมเองเนี่ยยังทำงานอยู่ที่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ได้ยินมาว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเริ่มให้กลับไปบางส่วนก็ดีเหมือนกันครับในอีกมุมนึงทำงานที่บ้านนานๆมันก็เครียดเนาะการที่ได้ออกไปเจอผู้คนบ้างมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับเพราะยังไงซะมนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมแหละถึงเราจะเป็น extrovert หรือ introvert เนี่ยพี่แฮมเชื่อว่าการได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นบ้างเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึก fresh ขึ้นมานะครับสำหรับเรื่องราวที่เล่าในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังสนใจนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าทุกคนเนี่ยต้องได้ข่าวนี้อยู่แล้วคือช่วงที่พี่แฮมอ่านเนี่ยต้องบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการลงข่าวเกี่ยวกับคุณชินโซอาเบะแทบจะตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าช็อกโลกมากๆดังนั้นครับพี่แฮมคิดว่านี่เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่พี่แฮมอยากจะนำมาเล่าให้ฟังเพียงแต่ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องขอออกตัวก่อนว่าพี่แฮมนำมาจากข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้เนาะจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละโดยอาจจะมีเว็บไซต์ข่าวนะครับของญี่ปุ่นหรือว่าอาจจะเป็นเพจต่างๆเนาะที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยพี่แอมก็ reference นะครับแล้วก็นำมาย่อยนำมาเรียบเรียงใหม่เนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบข้อมูลกันมากที่สุดอย่างไรก็ตามนะครับในการเล่าเรื่องราวครั้งนี้ต้องบอกว่าพี่แฮมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้เกียรตินะครับแล้วก็ระลึกถึงสิ่งคุณงามความดีเนาะของคุณชินโซอาเบะนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะดังนั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาในการก้าวล่วงนะครับหรือว่าลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นรวมถึงถ้าข้อมูลไหนนะครับมีความผิดพลาดประการใดพี่แฮมกรองมาแล้วแต่อาจจะยังกรองไม่ดีพี่แฮมต้องกราบขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงถือว่าการเล่าครั้งนี้อยากให้เป็นวิทยาทานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเรามาศึกษานะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีแรงจูงใจอะไรนะหรือว่าเขาเติบโตหรือว่าเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาถึงตัดสินใจลงมือแบบนั้นพี่แฮมคิดว่าจุดเหล่านั้นนะครับทริคเหล่านั้นนี่แหละมันจะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับตัวเราเองเลยดังนั้นครับต้องพูดเหมือนเดิมว่าก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวแบบนี้นะครับผมเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทเลยนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยตั้งใจจริงๆครับอยากให้ทุกคนได้บทเรียนจากมัน ถอดบทเรียนมาเป็นเกราะนะครับป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักด้วยนะครับน้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตอนนี้มีคุณพ่อคุณแม่นะครับมาอยู่ด้วยก็น่าจะเพิ่มเติมความรู้ให้กับเรานะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีข้อมูลข่าวสารหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวของคุณอาเบะเนี่ยมากกว่าพี่แฮมซะอีกดังนั้นการได้นั่งฟังด้วยกันนะครับยิ่งเรื่องราวของคนร้ายเนี่ยต้องบอกว่ามีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะดังนั้น ชวนคุณพ่อคุณแม่มาฟังด้วยครับจะได้เป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยเอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มเรื่องราวของชายผู้พรากลมหายใจของคุณชินโซอาเบะกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตัวของคนร้ายนะครับพี่แฮมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของคุณชินโซอาเบะให้ฟังนิดหนึ่งเนาะคุณอาเบะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับปีพุทธศักราชนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับโดยเขาครับได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับสาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเซเคนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับก่อนที่จะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศเนาะก็คือบินไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาต้องบอกว่าโดยพื้นฐานของคุณอาเบะแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเรียกว่าคลุกคลีครับอยู่ในวงการการเมืองมาแทบตลอดชีวิตเลยนั่นก็เพราะว่าครอบครัวของเขาเต็มไปด้วยนักการเมืองที่มีชื่อเสียงครับเริ่มตั้งแต่รุ่นของคุณปู่กันเลยเนาะคุณปู่ก็คือคุณพ่อของคุณพ่อของคุณอาเบะเนี่ยนะคือเขาชื่อว่าโนบุสึเกะอาเบะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเลยนะครับที่ดำรงตำแหน่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ครับจากนั้นก็ตกทอดเนาะจากรุ่นคุณปู่เนี่ยก็มาสู่รุ่นของคุณพ่อครับที่ชื่อว่าชินทาโร่อาเบะครับซึ่งเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเลยนะครับแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันได้หล่อหลอมเนาะให้คุณอาเบะเองเนี่ยก็อยากจะเดินตามรอยคุณปู่แล้วก็คุณพ่อตามๆกันไปดังนั้นครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยคุณอาเบะก็ได้ลงสมัครนะครับแล้วก็ถูกรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกเลยก่อนที่ต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยก็ได้ เหมือนแต่งตั้งนะครับเป็นถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลคุณจุนอิชิโร่โคอิซุมิเลยนะครับซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีชื่อเสียงเนาะของประเทศญี่ปุ่นซึ่งคุณอาเบะก็เป็นเลขาธิการเลยนะครับและเพียงหนึ่งปีถัดมาเท่านั้นคือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยคุณอาเบะก็ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดทางการเมืองครับนั่นก็คือการได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองในตอนนั้นต้องบอกว่าคุณอาเบะเนี่ยอายุเพียง ห้าสิบสอง ปีเท่านั้นซึ่งนับว่าเขาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว และหลังจากที่ดำรงตำแหน่งครับต้องบอกว่าคุณอาเบะมีผลงานที่ดีมากๆครับเขามีผลงานที่ค่อนข้างเข้าตานะประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเลยนั่นทำให้คุณอาเบะเนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัยเลยโดยผลงานเด่นๆของคุณอาเบะเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศครับโดยคุณอาเบะมีนโยบายที่ชื่อว่าอาเบโนมิกครับก็คือการแบบเหมือน พัฒนามีนโยบายต่างๆเนาะพัฒนาในทุกภาคส่วนเลยเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นระดับต้นๆของโลกเลยนอกจากนี้เนี่ยคุณอาเบะในหลายๆคนน่าจะมีภาพจำหรือภาพติดตาเนาะคุณอาเบะในชุดของซูเปอร์มาริโอนะครับตอนที่คุณอาเบะเนี่ยไป เหมือนเป็นตัวแทนประเทศญี่ปุ่นตอนที่มันมีงานโอลิมปิกอยู่ที่บราซิลใช่ไหมครับตอนนั้นคุณอาเบะก็ไปเปิดตัวนะว่าเจ้าภาพคนต่อไปเนี่ยที่จะจัดโอลิมปิกเนี่ยก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งคุณอาเบะเนี่ยถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะครับในการผลักดันให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกเกมที่โตเกียวได้สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมในประเทศอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งตอนนั้นก็นับว่าคุณอาเบะเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับและจริงๆก็ควรจะนานกว่านั้นเนาะแต่แล้วครับจู่ๆคุณอาเบะก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง โดยเหตุผลนะครับที่คุณอาเบะเนี่ยบอกว่าเขาอยากจะลาออกก็เพราะว่าปัญหาด้านสุขภาพครับ คุณอาเบะเนี่ยได้กล่าวในงานแถลงการลาออกนะว่า ปัญหาสุขภาพที่เขาประสบอยู่เนี่ยเขาเกรงครับเขากลัวครับว่ามันเนี่ยจะกระทบกับการทำงานของเขา นั่นทำให้เขาเนี่ยรู้สึกขาดความมั่นใจครับที่จะรับใช้ประชาชนญี่ปุ่นได้อย่างเต็มที่เหมือนเช่นเดิมที่เขาเคยทำมา นั่นทำให้เขาตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนี้และให้ผู้ที่มีความพร้อมมีสุขภาพที่ดีมารับตำแหน่งนี้ต่อไปครับก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่ขนาดเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะเรายังรู้สึกได้ถึงสปิริตอันแรงกล้าของคุณอาเบะเลยนะครับว่าโอ้โหพอตัวเองป่วยกลัวว่าทำงานไม่เต็มที่ลาออกครับให้คนที่พร้อมกว่าให้คนที่แข็งแรงกว่าเข้ามาทำงานแทน แม้คุณอาเบะจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อแล้วนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเขาก็ยังอยู่เบื้องหลังครับเขายังเป็นคนที่มีบทบาทมีอิทธิพลแล้วก็ผู้คนก็ยังเห็นคุณอาเบะเนี่ยตามสื่อต่างๆอยู่บ่อยครั้ง แต่แล้วครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในวันที่ แปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เองครับในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยคุณอาเบะกำลังปราศัยนะครับเพื่อหาเสียงที่เมืองนาระให้กับคุณซาโต้ซึ่งเป็นสมาชิกพรรค แอล ดี พี นะครับได้มีคนร้ายครับคนหนึ่งนะใช้ปืนที่ประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยยิงใส่คุณอาเบะในระยะที่บอกว่าระยะใกล้มากๆถึงสองนัดครับโดยนัดแรกเนี่ยถูกยิงไปบริเวณลำคอ ส่วนนัดที่สองเนี่ยมันเข้าตรงบริเวณหัวใจพอดีครับ หลังเหตุการณ์ลอบยิงเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ทำการรวบตัวนะครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่บอดี้การ์ดรักษาความปลอดภัยบริเวณนั้นเนี่ยรวบตัวผู้กระทำความผิดแบบได้แทบจะทันทีเลย โดยพบว่ามือปืนรายนี้ครับ มีชื่อว่านายเทสึยะ ยามางามิครับ เป็นชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันตัวเองทางทะเลนะครับ หลังถูกจับกุมได้เนี่ย นายเทสึยะคนนี้ได้รับสารภาพความผิดทั้งหมดเลย โดยเขาอ้างว่าเหตุผลที่เขาทำการลอบสังหารคุณอาเบะนั้นน่ะ เอาจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยครับ แต่ว่ามันเป็นความเครียดแค้นของเขามากกว่า ที่เขาเชื่อว่าคุณอาเบะเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มลัทธิที่คุณแม่ของเขาเข้าร่วมอยู่ แถมคุณแม่ของเขาเนี่ยถูกล้างสมองจนสิ้นเนื้อประดาตัวนั่นเอง หลังจากข่าวการลอบสังหารครั้งนี้แพร่สะพัดออกไปครับ มีหลายๆสื่อนะที่พยายามจะหาข้อมูลของคุณเทสึยะคนนี้คนที่เป็นคนร้ายนะครับ เพื่ออยากรู้ครับที่ไปที่มาของเขา และก็วิเคราะห์ถึงแรงจูงใจที่แท้จริง โดยอย่างที่พี่แฮมบอกไปนะครับว่าข้อมูลต่างๆในหน้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเยอะมากๆครับแล้วก็มีหลากหลายมากๆเลย โดยผมเองเนี่ยพยายามที่จะหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ ดังนั้นหากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ เรามารู้จักกับคนร้ายคนนี้กันเลยดีกว่า นายเทสึยะ ยามางามิคนนี้ครับกำเนิดในประเทศญี่ปุ่น โดยปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีในวันที่เขาก่อเหตุนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีอาชีพที่แน่นอนหรือว่าเป็นหลักเป็นแหล่งสักเท่าไหร่ ในช่วงที่ก่อเหตุครับ เขาได้อาศัยอยู่คนเดียวที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในตัวเมืองนาราแห่งนี้แหละ โดยหลังจากถูกจับกุมนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบที่พักด้วยนะ แล้วก็พบอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์อาวุธมากมายเลยครับเช่นดินปืนหรือว่าดินระเบิดเนี่ยจำนวนหนึ่งเลย พร้อมกับมีลักษณะคล้ายๆแผ่นไม้หรือแผ่นกระดาษแข็งครับ ที่มีร่องรอยการยิงด้วย ซึ่งเชื่อว่ามันเป็นอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการทดสอบการยิงก่อนที่จะไปลงมือจริงนั่นเอง โดยบางข้อมูลก็บอกว่าเขาไม่ได้ทดสอบกับกระดาษนะครับ แต่ว่าเขาไปทดสอบกับผนังครับ ผนังที่แบบมันเป็นจุดที่อับตาคนอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสองแหล่งที่ไม่ตรงกันเนาะ สิ่งเหล่านี้ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันชี้ชัดเลยว่ามันคือหลักฐานว่าตัวเขาเนี่ยคือคนร้ายไม่ผิดแน่ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการกระทำเหล่านี้มันถูกวางแผนมาอย่างดีครับ มันไม่ใช่เป็นอารมณ์ชั่ววูบอย่างแน่นอน เอาจริงๆแล้วชีวิตในวัยเด็กของนายทัศยะคนนี้ครับ ถือว่าเกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัวที่ดีเลยทีเดียว คือเขามีคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งนะ แล้วก็น้องสาวคนหนึ่ง โดยคุณพ่อของเขาเนี่ยจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของประเทศเลยครับ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะ เป็นคนหาเงินเข้ามาในบ้าน คุณพ่อของนายทัศยะคนนี้เปิดบริษัทก่อสร้างเป็นของตัวเองด้วยนะครับนั่นทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยให้กับครอบครัว ทำให้ตัวนายทัศยะแล้วก็พี่น้องเนี่ยเป็นไงอยู่ดีมีสุขใช่ไหมครับคุณพ่อนี่มีรายได้สูงมากๆส่วนตัวคุณแม่เนี่ยเป็นแม่บ้านครับแต่ก็เป็นแม่บ้านที่น่ารักใจดีแล้วก็เอาใจใส่ลูกๆทุกคน ทางด้านบุคลิกก่อนบุคลิกภาพของนายทัศยะคนนี้เอาจริงๆเขาเป็นคนเงียบๆครับเป็นคนพูดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับคือบางข้อมูลเนี่ยก็บอกว่านายทัศยะเนี่ยเรียนเก่งกีฬาดีด้วยนะแต่ว่าไม่มีเพื่อนนะครับแต่ว่าบางข้อมูลก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรครับกีฬาก็ไม่ได้เด่นกิจกรรมก็ไม่เข้าร่วมแต่ว่าข้อมูลที่เหมือนกันเลยก็คือเขาเป็นคนเงียบๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยต่อให้ที่โรงเรียนเขาจะไม่มีเพื่อนเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขากลับมาบ้านเนี่ยเขาก็มีความสุขดีครับท่ามกลางสมาชิกในครอบครัวที่รักใคร่กลมเกลียวกันครับโดยเฉพาะพี่ชายของเขาเนี่ยเรียกว่าทัศยะเนี่ยสนิทมากๆเลยในทุกๆปีครับพวกเขาจะมีทริปเป็นเหมือนทริปครอบครัวนะประจำปีที่จะไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขโดยรวมแล้วครับเรามาฟังถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ดีมากๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรเลยใช่ไหมครับ จุดเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่คุณทัศยะคนนี้อายุได้ห้าขวบครับตอนนั้นคุณพ่อของเขาเนี่ยเกิดล้มป่วยและก็เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่แบบไม่มีใครตั้งตัวแล้วก็รับได้ทันครับเพื่อนๆคือครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นเสาหลักเนาะอยู่ๆล้มคลืนลงไปโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุอะไรบอกสิ่งนี้มันสร้างความทั้งแบบตกใจครับความเศร้าแล้วก็ความกดดันนะครับต่างๆเนี่ยทำให้บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆและหนึ่งในคนที่ต้องรับความกดดันเหล่านั้นมากที่สุดเนี่ยก็คือคุณแม่ครับคุณแม่ของนายทัศยะนั่นเองเนื่องจากเดิมทีเนี่ยเขาเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหมครับเป็นคนที่คอยดูแลลูกๆไม่ได้ไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้ รับหน้าที่ในการหารายได้แต่ว่าก็รับหน้าที่ในการดูแลลูกๆแล้วก็คนในครอบครัวแต่ว่าตอนนี้การที่ไม่มีเสาหลักอย่างคุณพ่อเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องออกไปหารายได้หรือทำรายได้นะครับเป็นเสาหลักให้กับทุกๆคนนะครับก็คือสามชีวิตที่เป็นลูกๆเนาะแล้วก็ตัวเขาเองโดยที่ตัวเธอครับไม่มีแม้แต่ความรู้ในการออกไปหางานด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งที่เป็นที่พึ่งเดียวของคุณแม่ทัศยะตอนนี้ก็คือเงินครับเงินที่เหลืออยู่แล้วก็ธุรกิจต่างๆที่ตกทอดมาจากตัวสามีหรือว่าคุณพ่อของทัศยะนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปครับความกดดันต่างๆความทุกข์ความเศร้าเนี่ยมันไม่ได้ลดน้อยลงเลยครับมันค่อยๆแบบประดังใส่จิตใจของคุณแม่คุณทัศยะแล้วก็บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยมันก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเธอเนี่ยต้องการที่พึ่งทางใจครับมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยเนาะเพื่อนๆพอเวลาเราทุกข์มากๆเรารู้สึกเราเศร้ามากๆแบบมองไปไหนก็ไม่เห็นใครมันรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆทึบๆเนี่ยการหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้สักที่หนึ่งการหาใครสักคนที่เป็นที่พึ่งทางใจเนี่ยมันเหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆครับซึ่งแม่ทัศยะเนี่ยเขากำลังหาจุดนั้นอยู่ และบังเอิญวันหนึ่ง เธอได้รับคำแนะนำจากเพื่อนคนหนึ่งครับ ให้ไปรู้จักกับลัทธิทางศาสนาลัทธิหนึ่งที่มีความเชื่อว่าคนที่อยู่ในลัทธินั้นจะพบกับจิตใจที่สุขสงบและหนทางสว่างในชีวิต นับตั้งแต่วันนั้นมาครับ เรียกว่าคุณแม่ของทัศยะเนี่ยถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ เขาเริ่มที่จะเปลี่ยนความเชื่อครับ กลายเป็นความงมงาย ลูกๆทุกคนนี่เรียกว่าไม่ได้รับการดูแลเลยนะครับ ต้องอยู่กันอย่างยากลำบาก เพราะว่าวันๆเนี่ยคุณแม่เอาแต่ทุ่มเทนะครับ ให้กับลัทธินี้ทั้งหมด เธอมีการถอนเงินครับมากมายเลย โอนให้กับลัทธินี้ โดยการค่อยๆถอน ค่อยๆถอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันหมดตัวครับ ในที่สุดเนี่ยครอบครัวของนายทัศยะก็ถูกฟ้องล้มละลายครับ อย่างไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เพราะว่าเดิมทีต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งมากๆ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เอาจริงๆแล้วมีข้อมูลนะครับ บอกว่ามีญาตินะครับที่คอยช่วยเหลือครอบครัวนี้อยู่ด้วยเนาะ แต่หลังจากที่คุณแม่ของทัศยะเนี่ยเรียกว่าหลงงมงายในลัทธิมากๆเนี่ย ญาติครับเห็นทรงแล้วก็ไม่ดีสุดท้ายเหล่าญาติๆที่เคยเกื้อหนุนกันที่เคยช่วยกันก็ปล่อยมือครับทิ้งเพราะว่าโอนเงินมาให้เท่าไหร่ช่วยเหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหคุณแม่ทัศยะโอนไปให้ลัทธิหมดครับไม่เหลือเลยสุดท้ายญาติก็ไม่ช่วยครับญาติก็บอกว่าไม่ไหวแล้วครับแบบพูดอะไรก็ไม่ฟังทำยังไงก็ไม่เชื่อสักทีจะไปแต่ลัทธินั้นอย่างเดียวดังนั้นญาติก็แบบเหมือนอ๋อยกมือขึ้นนะครับไม่ช่วยแล้วคนที่รับเคราะห์ก็คือเด็กๆในบ้านนี่เองครับแน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยมันแผ่ขยายไปถึงลูกๆทั้งสามคนของครอบครัวนี้แบบเต็มๆเด็กๆเนี่ยจากที่จะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมครับมีการศึกษาที่ดีเนี่ยก็ต้องลาออกครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนต่อในชั้นมหาวิทยาลัยได้ตามที่หวังตัวเทศยะเองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาสนิทกับพี่ชายมากๆแต่หลังจากที่เสียคุณพ่อไปเนี่ยแถมคุณแม่ก็ยังไปจมอยู่กับลัทธิประหลาดเนี่ยชนิดที่เรียกว่าใครเตือนก็ไม่ฟังพี่ชายของเขาเนี่ยก็ค่อยๆซึมเศร้าลงครับจากคนที่สดใสร่าเริงเนี่ยกลายเป็นคนเงียบๆเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตไปไปวันๆไปเรื่อยๆจากคนที่แข็งแรงดีครับก็เริ่มที่จะเจ็บป่วยจนวันหนึ่งเนี่ยพี่ชายของทัศยะเจ็บป่วยมากครับแล้วเขาก็ยอมแพ้ในชีวิตตัดสินใจฆ่าตัวตายจากโลกนี้ไปอีกคนเพราะว่าไม่อยากทนกับความเจ็บป่วยแถมรู้ดีครับว่ายังไงซะแม่ก็คงไม่เอาเงินมารักษาเขาอยู่ดีนายเทศยะที่เป็นคนที่แบบเพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปใช่ไหมครับคุณแม่ก็แบบเหมือนอยู่แต่ตัวเพราะว่าจิตใจเธอนี่หมกมุ่นนะครับอยู่กับเรื่องของลัทธิตอนนี้เขาเสียพี่ชายซึ่งเป็นที่พึ่งที่สุดท้ายของเขาไปอีกคนหนึ่งนั่นทำให้การดำเนินชีวิตของนายเทศยะเนี่ยแต่ละวันมันเต็มไปด้วยความหดหู่ครับมันสิ้นหวังและที่สำคัญมันมีอีกหนึ่งความรู้สึกเนี่ยก่อกินในจิตใจของนายเทศยะนั่นก็คือความรู้สึก โกรธแค้นครับเขาโกรธแค้นลัทธิปีศาจนี้มากๆเลยเขาโกรธแค้นลัทธิศาสนาที่ทำลายชีวิตเขาเขาอยากจะกำจัดมันแทบจะทุกลมหายใจที่เขาหายใจเข้าออกเอาจริงๆนายเทศยะเองก็เคยคิดสั้นด้วยนะครับหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเขาก็พยายามครับที่จะปลิดชีวิตตัวเองเนาะแต่สุดท้ายเขาก็ทำมันไม่สำเร็จก่อนที่เขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป้าหมายครับจากการทำร้ายตัวเองไปทำลายสิ่งที่ทำร้ายตัวเขาเองนั่นก็คือลัทธิศาสนานั้นดีกว่าครับเปลี่ยนเป้าหมายนายเทศยะเนี่ยเขามีความเชื่อครับเชื่ออย่างสนิทใจซึ่งไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นเขาเชื่อว่าอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณอาเบะนี่แหละคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็สนับสนุนลัทธิปีศาจอันนี้อยู่นั่นทำให้เป้าหมายของนายเทศยะเนี่ยก็คือคุณอาเบะนั่นเองครับเขาตั้งใจว่ายังไงซะเนี่ยเขาก็ต้องตายอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วแต่ก่อนเขาตายเนี่ยเขาขอทำลายคนที่ทำร้ายชีวิตครอบครัวของเขาให้ได้ซะก่อนทุกอย่างครับมันเลยถูกคิดแล้วก็วางแผนเป็นอย่างดีรวมถึงขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยมันก็เป็นไปตามแผนทุกอย่างจนกระทั่งเขาสามารถทำได้สำเร็จนะครับในเหตุลอบสังหารคุณอาเบะตามที่ทุกคนได้ฟังข่าวกันไปนั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่คุณเทศยะทำไปนะครับ หลายๆคนก็เชื่อว่ามันเป็นการคิดไปเองเนาะว่าคุณอาเบะเนี่ยจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับลัทธินั้นได้อย่างไรนะครับแต่หากเป็นไปได้จริงๆเนี่ยคนก็เชื่อว่าลัทธินั้นเนี่ยน่าจะอุปโลกครับหรือว่าหลอกคนในลัทธิโดยเฉพาะหลอกว่ามีคนแบบที่มีชื่อเสียงแบบคุณอาเบะเนี่ยคอยสนับสนุนพวกเขาอยู่นั่นก็ยิ่งทำให้คนในลัทธิเนี่ยเป็นไงหลงเชื่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็บริจาคเงินได้ง่ายขึ้นนั่นเองซึ่งคิดแล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับสำหรับครอบครัวของคุณอาเบะเองแล้วก็ประชาชนคนญี่ปุ่นที่รักและก็ชื่นชมในตัวเขานะครับในส่วนของข้อมูลของแม่และก็น้องสาวของคุณเทศยะเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้มีการเปิดเผยมาสักเท่าไหร่นะครับด้วยเหตุผลทางด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเขาก็ถือว่าเขาก็ให้เผยแพร่เฉพาะผู้กระทำความผิดนั่นก็คือนายเทศยะเนาะแต่ว่าญาติๆเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการแบบไปเหมือนเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแต่พี่แฮมเชื่อว่าหลังจากข่าวนี้ออกไปครับลัทธินี้น่าจะถูกขุดคุยออกมาพอสมควรเลยนะครับว่าเฮ้ยมันตกลงมันเป็นลัทธิที่สร้างความงมงายให้กับผู้คนหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยครับถ้าเคยฟังคดีที่พี่แฮมเล่านะครับอย่างตอนที่พี่แฮมไป collab กับซากุระเที่ยงคืนเนี่ยก็เคยเล่าเรื่องของลัทธิปีศาจอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ คือหลักการของลัทธิเหล่านี้ครับส่วนมากเขาจะเล่นกับภาวะจิตใจเนาะของคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับหรือว่าต้องการที่พึ่งโดยส่วนใหญ่เนาะลัทธิเหล่านี้ครับจะพยายามสอนให้ตัวของเหยื่อเนี่ยเกลียดชังคนในครอบครัวครับหรือว่าเกลียดชังคนที่เขารักเหตุผลคืออะไรเพราะว่าเรามาคิดตามเนาะถ้าเกิดเราจะหลอกใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่พวกเราเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำที่สุดก็คือการตัดความสัมพันธ์รอบข้างของคนนั้นให้ได้มากที่สุดครับเช่นเราเล็งว่า เนี่ยแม่ของทัตสึยะจะเป็นเหยื่อครับเขาก็รู้อยู่ว่าแม่ของทัตสึยะเนี่ยยังมีจิตใจที่ห่วงใยลูกๆอยู่ยังมีครอบครัวอยู่ดังนั้นครับลัทธิเหล่านี้จะพยายามกล่อมประสาทเนาะให้แบบละทิ้งครับละทิ้งความสำคัญของครอบครัวละทิ้งความรู้สึกกับคนรักนะครับเพื่อให้ทุ่มเททุกอย่างเนี่ยให้กับตัวลัทธิเองโดยอาศัยแบบคำพูดตามจิตวิทยาต่างๆเนาะเกลี้ยกล่อมต่างๆครับหรือว่าหาทริคกลอุบายอะไรต่างๆให้คนเนี่ยหลงเชื่อและแน่นอนว่าช่วงที่คนอยู่ในอารมณ์ที่อ่อนแอมันเชื่อคนง่ายครับดังนั้นสิ่งที่เราถอดบทเรียนได้มากๆเลยจากเรื่องราวเหล่านี้ก็คือสตินะครับก่อนที่เราจะไปเชื่อหรือว่าก่อนที่เราจะไปหลงกับอะไรเนี่ยต้องตั้งสติให้ดีๆหลายๆครั้งนะครับถ้าเรารู้สึกจิตใจอ่อนแอการหาที่พึ่งไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ว่าที่พึ่งเหล่านั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเชื่ออะไรเขาเนาะเราอาจจะต้องพยายามตั้งสติของเราให้ดีที่สุดเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก้าวพลาดไปแล้วแค่ก้าวเดียวครับโอกาสที่มันจะก้าวกลับออกมาเนี่ยมันยากเหลือเกินยังไงเรื่องราวเหล่านี้ครับนำมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับหวังว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเจอเหตุการณ์อะไรที่มันคล้ายๆแบบนี้นะครับมีคนมาชักชวนหรือว่าทำให้เราหลงเชื่ออะไรเนี่ยอย่างน้อยๆให้เรามีสติครับนึกถึงเรื่องราวที่ผมเคยเล่าให้ฟังนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่มันอาจจะมีทั้งผลดีผลเสียเนาะดังนั้นก็อยากให้พิจารณาครับความเชื่อเป็นสิทธิ์ของเรานะครับแต่ว่าสตินะครับเป็นตัวที่แบบเป็นเหมือนประตูนะที่กรองชั้นหนึ่งก่อนก่อนที่เราจะไปเชื่อเรื่องใดก็ตามยังไงเป็นห่วงทุกคนจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนมีสติในการคิดแล้วก็วางแผนในการดำเนินชีวิตต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของเอ่อคุณอาเบะนะครับแล้วก็คุณทัตสึยะเนาะซึ่งเป็นคนร้ายที่ก่อคดีวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากเรื่องราวนี้มันเพิ่งเกิดเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองดังนั้นกระบวนการสืบสวนต่างๆนะครับก็อาจจะยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ในบางจุดเนาะแต่ว่าเรื่องราวที่พี่แฮมรีบนำมาเล่าก่อนเนี่ยก็มีหลายๆคนครับอยากที่จะรู้รวมถึงตัวพี่แฮมเองด้วยนะครับตอนที่อ่านข่าวเนี่ยก็อยากจะรู้เนาะว่าเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาหรือว่าแรงจูงใจมันเกิดจากอะไรกันแน่ดังนั้นวันนี้มาสรุปให้ฟังกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆถ้าเกิดมีข้อมูลที่ดีกว่านี้มากกว่านี้หรือว่าตรงไหนที่พี่แฮมผิดพลาดไปนะครับมาคอมเมนต์มาแชร์กันเนาะเหมือนกับว่าเอ่อเรามาแลกเปลี่ยนความรู้พี่แฮมเอามาเล่าให้ฟังเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยเราไปเจอกันแล้วมาเล่าให้ฟังถ้าตรงไหนผิดหรือว่าตรงไหนที่มันมีมากกว่านี้แชร์ให้พี่แฮมฟังบ้างครับเล่าให้พี่แฮมฟังบ้างพี่แฮมจะดีใจมากๆเลยนะครับถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนกันเนาะส่วนใครนะครับที่อยากจะให้กำลังใจพี่แฮมปิดท้ายนะครับว่าเออรู้สึกว่าเอออยากจะให้กำลังใจพี่แฮมอยากให้พี่แฮมมีพลังนะครับแล้วก็อยากจะเลี้ยงกาแฟพี่แฮมสักแก้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปได้ที่ buy me a coffee slash ทัชพลเดี๋ยวยังไงพี่แฮมใส่ไว้ใน description นะครับหรือว่าเดี๋ยวปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้ลำบากจนเกินไปแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้กันเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อกาแฟให้พี่แฮมได้แล้วก็อย่าลืมเขียนการ์ดให้ด้วยนะครับมันมีให้เขียนการ์ดด้วยรออ่านของทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้ดูแลตัวเองดีๆครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะสวัสดีครับ